จัดจัดของผมหน่อย
ท่านท่านภูมิธรรมจะถามเรื่องหลังจากที่เพื่อไทยถอน
ร่างที่ที่ถอนคือคุณประยุทธ์ถอนใช่ไหมฮะเป็นร่างส่วนตัวของคุณประยุทธ์ในฐานะที่เป็นสส ได้ได้เรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าก็เป็นสิทธิสสต่างๆนี่คุณประยุทธ์ฟังจากความเห็นต่างๆมาแล้วจะปรับเปิดอะไรเห็นได้ยินว่าถอนไปเพื่อจะไปปรับก็ต้องดูว่าคุณประยุทธ์จะปรับยังไงก็เป็นสิทธิ์ เพราะคุณประยุทธ์เป็นผู้เสนอร่างนะครับมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมพรรคนะครับยังไม่เข้าที่ประชุมสสยังไม่ได้เข้าที่ประชุมกรรมการบริหารเลย เพราะนั้นก็ต้องแล้วแต่คุณประยุทธ์นะครับแล้วแต่คุณประยุทธ์ก็เอ่อ ก็ดีครับผมว่าคุณประยุทธ์เขาฟังเสียงเอ่อหลายๆเสียงมันมีทั้งคัดค้านทั้งสนับสนุนแล้วก็จะไปปรับให้มันเหมาะสมเนี่ยก็ผมว่าก็เป็นแนวทางที่ดีอยู่แล้ว
ท่านมองว่าในส่วนของร่างของคุณประยุทธ์นี่ในส่วนของท่านที่ดูแลกลาโหมดูแลกองทัพท่านมองว่าตรงไหนที่ควรจะเอาออกไปหรือว่า
ก็ผมว่าให้คุณประยุทธ์ตัดสินใจดีกว่าเพราะมันร่างของคุณประยุทธ์นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเอ่อก็เท่าที่ฟังก็มีทั้งบางเรื่องก็ถูกคัดค้านบางเรื่องก็ได้การสนับสนุนนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เราทำเพื่อที่จะให้แก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าจะให้แก้ไขปัญหาก็ให้แต่ละฝ่ายได้ช่วยกันพิจารณาช่วยกันดูแล้วก็ทำให้มันสามารถตอบสนองความถูกต้องความต้องการของประชาชนให้ได้มากที่สุดโดยไม่กระเทือนถึงการทำงานที่จะแก้ไขปัญหาให้ประเทศ
แล้วล่าสุดนี้ท่านได้เห็นร่างของกระทรวงกลาโหมหรือยังเพราะว่าเขาคงเรื่องการให้อำนาจเรื่องสกัดปฏิวัติให้เอาไว้ให้นายกแล้วว่าให้ท่านพิจารณาว่าจะเอาหรือไม่เอาตรงนี้ค่ะท่านท่านได้ดู
เอ่อข้อเท็จจริงคือผมก็เห็นร่างแล้วแต่เป็นร่างที่ คุณสุทินได้เสนอเข้านะครับในกลาโหมนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับนั้นเรื่องนี้พอมีเรื่องเสนอขึ้นมาเมื่อวานผมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองซึ่งเป็นคณะความมั่นคงนะครับและกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายซึ่งผมเป็นประธานอยู่เมื่อวานก็มีการคุยกันมากหลายเรื่องนะครับแล้วก็เป็นความเห็นของหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็น ในนี้มันประกอบด้วยหลายส่วนนะครับสภาทั้งสภาพัฒน์ทั้งกฤษฎีกาทั้งกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ทั้งสำนักงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกระทรวงรวมทั้งกระทรวงกลาโหมด้วย ก็มีข้อเสนอแนะ ที่อยากให้ปรับปรุงแก้ไขข้อเสนอแนะที่ อยากให้เพิ่มเติมข้อเสนอแนะที่อยากให้ แก้ไขให้เหมาะสมนะครับก็ ที่ประชุมก็เสนอไปแล้วก็ทางทางกลาโหมก็โดยรัฐมนตรีช่วยก็ก็ได้รับเรื่อง จะกลับไปทบทวนผมก็อยากบอกว่าถ้าจะทบทวนก็ให้กลับเข้ามาเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าจะได้ประกบร่างกับรัฐกับกับของฝ่ายค้านที่ยื่นไว้แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรทุกอย่างก็รอให้มันเป็นไปตามตามความเหมาะสมและตามกระบวนการ
ในในที่ประชุมได้เสนอให้ทบทวนหรือว่าให้แก้ไขเพิ่มเติ อะไรไหมคะที่ที่ให้ทางช่วยเขาไปลองแก้
ก็เดี๋ยวลองให้เขาไปพิจารณาดูก่อนแล้วกันว่าสิ่งที่เสนอมาอันไหน เอ่อเห็นเหมือนกันอันไหนที่ยังเห็นต่างก็ยังเป็นอยู่ในกระบวนการที่คณะกรรมการกลั่นกรองก็สามารถคุยกันได้
แล้วในส่วนตัวของท่านจะเอาไหมเรื่องที่ให้อำนาจนายกในการทำอำนาจ
ขอขอไปดูเอาข้อสังเกตของทุกฝ่ายไปดูแล้วก็ไปหาสิ่งที่ดีที่สุดมาดีกว่านะครับ
ท่านรองฮะมองว่าการป้องกันการรัฐประหารเนี่ยฮะกฎหมายมันเพียงพอหรือเปล่าครับหรือว่าต้องไปพัฒนาวัฒนธรรมการเมืองของประเทศไทย
จริงๆกฎหมายการรัฐประหารเนี่ย มันมีอยู่แล้ว มากกว่ากฎหมายสภากลาโหมอีก รัฐธรรมนูญน่ะเป็นกฎหมายสูงสุดได้บอกไปแล้วว่าถ้าทำรัฐประหารก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็เป็นกบฏนะครับแล้วก็ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามนั้นแต่ว่าในความเหมาะสมและความเป็นจริงเนี่ยควรจะเป็นเรื่องที่ให้ทุกฝ่ายเห็นว่าอะไรคือหนทางที่จะระงับการรัฐประหารจริงๆเช่นการสร้างวัฒนธรรมในการยอมรับระบบ ประชาธิปไตยให้มันพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องอย่างที่หลายๆประเทศเขาพัฒนาได้แล้วผมว่า ประชาธิปไตยไทยมันก็พัฒนามาพอสมควรนะครับแล้วก็ผมว่าเพียงแต่ต้องให้เวลามันมันมันจะ ดำเนินการต่อไปได้ครับเพราะมันต้องต้องมีกระบวนการในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตรงนี้ผมอยากเห็นการพัฒนาที่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้น ทุกส่วนน่าจะใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยคุยกันในสำหรับปัญหาที่ยังมีข้อขัดข้องนะครับและผมเชื่อว่าในบรรยากาศอย่างที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยทุกฝ่ายคุยกันได้หมดนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับพรรคร่วมก็ไม่มีปัญหานะครับผมคิดว่าเรื่องนี้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องตัดสินใจแล้วก็มีเรื่องที่ขัดแย้งอย่างเป็นเรื่องเป็นราวที่เป็นปัญหายังไม่ได้มีเพียงแต่มีความเห็นซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องคา สังคมมาอยู่นานพอสมควรแล้วก็รอให้เขาจัดการและแก้ไขตรงนี้ให้มันเหมาะสมดีกว่านะ
ท่านรองค่ะเมื่อวานนี้ประธานรัฐสภายกโมเดลเกาหลีใต้อย่างนี้ค่ะ อยากให้มีการเพิ่มบทลงโทษ โดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะถึงนี้ด้วยอะค่ะ อันนี้เรามีความคิดเห็นสอดคล้องกัน
ผมผมไม่ก้าวล่วงนะครับท่านประธานรัฐสภาก็เป็นความเห็นท่านในการเสนอนะครับก็ขนาดนี้จริงๆเนี่ยมันมีความเห็นมากมายที่จะหาทางแก้ปัญหานี้เพราะเราก็รู้อยู่ปัญหานี้มันก็ก็ยังดำรงมาในระบอบประชาธิปไตยอยู่ยาวนานแต่มันก็ไปดูสาเหตุดูเรื่องแล้วก็ต้องดูการแก้ปัญหาอีกหลายๆอย่างมันไม่ใช่เพียงแค่เสนออย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มันจะแก้ปัญหาได้อย่างหมดสิ้นมันไม่เป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องการทำความเข้าใจกันมีเรื่องไหนที่ ไม่เหมาะสมผิดกฎผิดหลักก็แก้ไขกันนะครับ ผมผมว่าต้องให้มันมีพัฒนาการ คุยกัน สมยอมเห็นด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อพัฒนาการทางการเมืองของประเทศแล้วก็ให้มันทำไปนะครับ โอเคนะ เยอะแล้วไม่มีคำตอบเลย
ท่านรองท่านรองครับ
มันตอบไปเยอะแล้ว
ท่านรองครับม็อบคุณสนธินะครับเงื่อนไขหก ข้อป่ะ
ผมยังไม่เห็นเงื่อนไขนะเห็นแต่เอ่อนั่นนะผมคิดว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้เสนอนะครับสังคมไทยไม่ใช่ต้องเฉพาะคุณสนธิหรอกประชาชนคนหนึ่งนักข่าวคนหนึ่งใครมีข้อคิดเห็นก็เสนอได้เราก็รับฟังมาส่วนจะทำได้แค่ ความรู้สึกที่เห็นพ้องต้องกันหรือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ท่านท่านลองประเมินสถานการณ์แล้วม็อบน่าจะจุดติดนะ
ผมผมไม่หมิ่นประมาท การจัดม็อบนะครับผมถือว่าเป็นสิทธิประชาชนภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ขอเพียงอย่างเดียวก็คือทำให้มันเหมาะสมแล้วกันวันนี้ก็รับมามาตลอดตั้งแต่เข้ามาดำเนินงานนะรัฐบาล นายกแพทองธารทำงานยังไม่ได้ครบร้อยวันเลย นะครับก็มากันเยอะแล้วผมว่าก็ก็เสนอได้เพราะว่าอาจจะอึดอัดอะไรอยู่ก็เสนอมาก็รับฟัง ขออย่างเดียว <coughs> ขอให้พูด ตรงกับข้อเท็จจริง แล้วก็เป็นความเห็นที่ต่างได้เพราะเรื่องข้อเท็จจริงหนึ่งเนี่ยบางคนเห็นในมุมที่ต่างกันเพราะมองในมุมที่ตัวเองสนใจ ปี๊บใบหนึ่งเนี่ยท่านจะเห็นว่าข้างนัดข้างใต้ก็เป็นแบบหนึ่งข้างบนก็เป็นแบบหนึ่ง ข้างๆแต่ละข้างมันก็ติดป้ายคนละอย่างคนละแบบเพราะนั้นมองปี๊บใบเดียวมันก็มองได้หลายมุมผมว่าก็มีสิทธิ์มองเพื่อทำให้รอบครอบและรอบด้านขึ้นแต่ว่าไม่สามารถจะบอกได้ว่า ด้านที่เห็นด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นปี๊บทั้งใบนะครับ
คณะกรรมการเจซีซีนี่ก็ไปปีหน้าเลยป่ะครับ
ข้อเรียกร้องหนึ่งก็คือการเปิด
คณะกรรมการ เจ ซี ซี อะ
ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าครับเพราะว่าก็ต้องรอความเข้าใจกันทั้งหมดให้ให้พร้อมก่อน ก็เขาก็คงพยายามทำอย่างเร็วที่สุด
ข้อเรียกร้องหนึ่งของคุณสนธิคือการเปิดเวทีสาธารณะแนวโน้มความเป็นไปได้
ผมว่าต้องดูหมวดรวมนะครับต้องให้คนที่เขารับผิดชอบไปดูดีกว่านะครับจะไปหยิบของคุณสนธิบางเรื่องบางเรื่องเราเห็นด้วยบางเรื่องไม่เห็นด้วยเรายังไม่รู้เลยผมคิดว่าต้องเอาความเห็นทุกคนคุณสนธิเป็นแค่หนึ่งเสียง นะครับในหนึ่งความเห็นหรือเป็นหนึ่งเสียงในหนึ่งกลุ่มคนที่รู้สึกผมว่ายังมีคนที่เห็นต่างแบบนี้อีกตั้งเยอะนะครับถ้าบริหารประเทศไม่ควรจะไปโฟกัสที่คนคนเดียวหรือคนส่วนเดียว โอเคนะครับ
ครับ
ไม่โกรธใช่ไหมให้เยอะเลย
ดีครับวันนี้อารมณ์ดีครับ ต้นสัปดาห์อยู่ครับ
สวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะ รายงานสดจากที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมวันนี้ เป็นวันประชุมครม.นะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันรัฐธรรมนูญการประชุมครม.ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้แทนนะคะ สิบเอ็ด ธันวาคม โดยเมื่อสักครู่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะหลากหลายประเด็นนะคะเมื่อสักครู่ก็ตอบคำถามในหลายๆส่วนที่ มีการจับตา ถามกันนะคะในเรื่องของการที่พรรคเพื่อไทยค่ะถอยในส่วนของร่างการแก้ไขพระราชบัญญัติเกี่ยวกับกฎหมายของทางกระทรวงกลาโหมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการป้องกันการทำรัฐประหารหรือว่ากฎหมายรายละเอียดที่เกี่ยวกับทางกองทัพนะคะคุณผู้ชมซึ่งทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เสนอโดยคุณประยุทธ์ซึ่งเป็นสสนะคะของทางพรรคเพื่อไทยแต่ว่าตอนนี้เห็นว่าถอยแล้วถอนร่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณภูมิธรรมบอกค่ะว่าร่างดังกล่าวเป็นร่างส่วนตัวของคุณประยุทธ์ที่เสนอในฐานะสส โดยการถอยในครั้งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับทางพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็เป็นการถอยกลับมาเพื่อที่จะดูในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับการแก้ไข กฎหมายพรบกลาโหมต่างๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็บางเรื่องก็มีการให้การสนับสนุนและบางเรื่องเนี่ยก็เห็นต่างกันได้ซึ่งแต่ละฝ่ายก็ต้องมีการพิจารณาร่วมกันในการช่วยกันดูเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะคะส่วนผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเห็นร่างเกี่ยวกับการให้อำนาจเรื่องของการปฏิวัติต่อนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเห็นหรือยังนะคะคุณผู้ชม คุณภูมิธรรมบอกนะคะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยตนเองก็เห็นร่างแล้วแต่เป็นร่างที่เสนอยื่นโดยคุณสุทินคลังแสงนะคะคุณผู้ชมในสมัย ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่แล้วก็เมื่อวานมีการประชุมเกี่ยวกับคณะกรรมการกรอง
พอไหมครับ
ก็มีการคุยกันหลายเรื่องนะคะคุณผู้ชม คุณภูมิธรรมบอก ซึ่ง คุณภูมิธรรมก็กล่าวต่อนะคะคุณผู้ชมว่าทางกฎหมายรัฐประหารเนี่ยจริงๆมีอยู่หลายตัวแล้วนะคะ แล้วก็มากกว่าพรบกลาโหมด้วยซึ่งรัฐธรรมนูญเนี่ยก็บอกไว้แล้วว่าการทำการปฏิวัติเนี่ยผิดกฎหมายแล้วก็ถือเป็นกบฏซึ่งก็มองว่าขณะนี้การเมืองกำลังพัฒนาเห็นในส่วนของระบบ พัฒนาการเมืองออกมาค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังต้องใช้เวลาอีกเพื่อที่จะทำให้ เรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยสามารถที่จะไป ถึงนะคะคุณผู้ชม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มีการตอบคำถามสื่อมวลชนก็คือในส่วนของการที่คุณสนธิลิ้มทองกุลนะคะออกมา ยื่นหนังสือ ให้นายกรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ พร้อมเงื่อนไขหกข้อ ให้ทางรัฐบาลนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ก็จะมีการประกาศลงถนนนั่นเองคุณผู้ชมคุณภูมิธรรมบอกว่าตนเองเนี่ยยังไม่ได้เห็นเงื่อนไขทั้งหกข้อแต่ว่าคุณสนธิเองเนี่ยก็เป็นคนไทยผู้เสนอเนี่ยเป็นคนไทยเป็นแค่เสียงกลุ่มหนึ่งหรือว่าของคนคนหนึ่งที่ออกมาพูดเท่านั้นนะคะแล้วก็ต้องดูหลายอย่างซึ่งจะ รับฟังหรือไม่รับฟังเนี่ยก็ต้องดูความคิดเห็นของคนอื่นๆด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าคนที่เห็นต่างหรือว่าเห็นด้วยเนี่ยก็มีอยู่จำนวนมากนะคะส่วนประเมินสถานการณ์อย่างไรค่ะเพราะว่า คุณสนธิก็มีการประกาศอย่างชัดเจนว่าถ้าไม่คืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะประกาศลงถนนแต่ยังไม่ได้บอกวันที่นะคะคุณผู้ชม คุณภูมิธรรมบอกค่ะว่าตนเองเนี่ยก็ไม่ได้หมิ่นในเรื่องของการจัดม็อบแล้วก็การออกมาแสดงความคิดเห็นหรือการออกมารวมกลุ่มกันก็ถือเป็นสิทธิเสรีภาพนะคะแต่ขอให้ทำตามในส่วนของความเหมาะสมรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ทำงานยังไม่ทันครบร้อยวันก็มีคนเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสำหรับการออกมาต่อต้านคัดค้านแล้วก็รวมไปถึงออกมา เอ่อยื่นหนังสือขับไล่เห็นต่างต่างๆนะคะคุณผู้ชมซึ่งคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ว่าจะเห็นต่างหรือไม่อย่างไรก็ขอให้พูดกันตามข้อเท็จจริงนะคะซึ่งย่อยกตัวอย่างด้วยคุณผู้ชมขนาดปี๊บเนี่ยมองกันยังมองกันคนละมุมเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อยากที่จะให้พูดตามข้อเท็จจริงอยู่ที่ว่าจะมองมุมไหนมากกว่านะคะคุณผู้ชมส่วนคณะกรรมการ เจ ที ซี นะคะที่จะมีการตั้งขึ้นเพื่อคุยสำหรับพื้นที่ทับซ้อนทางหลายทวีป ไทยแล้วก็กัมพูชาคุณผู้ชมที่ขณะนี้ยังไม่ได้มีในส่วนความคืบหน้าหรือว่าประธานคณะกรรมการนะคะคุณผู้ชม คุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่คืบหน้าเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องดูเพราะว่าจะพยายามทำให้เร็วที่สุดสำหรับเรื่องการตั้งคณะกรรมการ เจ ที ซี ในการเจรจาเกี่ยวกับข้อตกลงเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมการประชุมครม.ในวันนี้ก็เลื่อนจากเมื่อวาน สิบธันวาคมก็ตรงกับวันรัฐธรรมนูญนะคะก็เป็นวันหยุด วันนี้สิบเอ็ดธันวาคมนะคะก็เลยเลื่อนมาประชุมแทนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ เดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรอดูช่วงหลังจากนี้จะเดินมาจากตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อมายังตึกบัญชาการหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขึ้นไปเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีหลายท่านก็ทยอยเดินทางมาถึงแล้วนะคะอย่างที่สรุปไปก่อนหน้านี้ก็เป็นคุณภูมิธรรมที่ให้สัมภาษณ์นะคะคุณผู้ชม
แล้วลุงป้อมตอนนี้คือลุงป้อมไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยว รอสักครู่นะคะหลังจากนี้ วาระในวันนี้คุณผู้ชมที่คาดว่าจะเข้าสู่ที่ประชุมครม.นะคะมีหลากหลายเรื่องด้วยกันเรื่องเพื่อพิจารณาเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยว มาสรุปให้คุณผู้ชมฟังกระทรวงการคลังนะคะมีการเสนอพิจารณาร่างกรอบความตกลงว่าด้วยความร่วมมือระบบเชื่อมโยงข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ณจุดเดียวสำหรับการค้าข้ามแดนระหว่างกรมศุลกากรแห่งราชอาณาจักรไทยกับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกระทรวง ดี อี นะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะเสนอ การ ภาคยานุวัตรหรือว่าภาคีอนุสัญญา ประชาชาติว่าด้วยการใช้การติดต่อ สื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ในสัญญาระหว่างประเทศ United Nations Convention on the Use of Electronic Communication in International Contract นะคะคุณผู้ชมหรือว่านิวยอร์ก สองพันยี่สิบห้า กระทรวงพาณิชย์ค่ะเสนอขอความเห็นชอบและอนุมัติให้ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมทางการค้าระหว่าง รัฐบาลนะคะแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์นะคะคุณผู้ชมกระทรวงพาณิชย์เสนอขอความเห็นชอบการร่วมข้อริเริ่ม She Trade Outlook ของ International Trade Center กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเสนอการขอความเห็นชอบต่อร่างถ้อยแถลง ร่วมสำหรับการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสตรีครั้งที่ห้า กระทรวงอวค่ะเสนอร่างความตกลงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับ เกาหลีนะคะว่าด้วยความร่วมมือในการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในทางสันติ กระทรวงมหาดไทยค่ะเสนอการต่ออายุบันทึกความเข้าใจสำหรับการตั้งและการปฏิบัติงานของคลังเก็บสิ่งของช่วยเหลือด้าน ช่วยเหลือทางไกลของอาเซียนนะคะภายใต้โครงการ ดี อี แอล เอส เอ นะคุณผู้ชมหรือว่าเดลซ่ามหาดไทยค่ะเสนอของงบ ซึ่งเป็นงบกลางของปี หกแปด นะคะเป็นรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อดำเนินมาตรการลดค่าไฟ ภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบประจำเดือนกันยายนนะคะกระทรวงอวค่ะเสนอร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงอว กระทรวงการต่างประเทศเสนอร่างถ้อยแถลงข่าวร่วมการประชุมหารือประจำปี Annual Consultation ครั้งที่ เจ็ด ระหว่างไทยมาเลเซียกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเสนอการจัดทำร่างบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลแห่งมาเลเซียและรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ ว่าด้วยความร่วมมือด้าน วัฒนธรรมศิลปะและมรดกทางวัฒนธรรมนะคะกระทรวงวัฒนธรรมเสนอการ ให้ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแข่งขัน World Championship of Marching Show Band ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะคุณผู้ชมสาธารณสุขค่ะเสนอร่าง หนังสือข้อตกลงสำหรับการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโรคฝีดาษวานร แล้วก็ยังมีอีกหลายวาระที่มีการเข้าครม.ในวันนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ ก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ อันนี้เป็น บรรยากาศด้านหน้าคุณผู้ชมโฆษก โฆษกนะคะคุณผู้ชมโฆษกรัฐบาลไหว้ ศาลตายายซึ่งก็เป็นศาล ประจำทำเนียบรัฐบาลนะคะ ก็มีคุณคารมพลพรกลางคุณจิรายุห่วงทรัพย์ คุณศศิการนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นโฆษกแล้วก็รองโฆษกต่างๆไหว้ศาลตายายประจำทำเนียบรัฐบาลนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมทราบเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตพักสัญญาณการถ่ายทอดสดสักครู่นะคะสริตาเรืองจิต Reporters รายงานค่ะ